สวัสดีค่ะ หนูนางสาวชนิดาภา ศรีเหรา ศึกษาจบวุฒิ จี อี ดี เทียบเท่า ม หก ค่ะ เหตุผลที่หนูอยากศึกษาต่อในคณะดุริยางคศาสตร์ สาขาธุรกิจการดนตรีและบันเทิง เพราะว่าในคณะนี้เนี่ยมีทั้งสองอย่างที่หนูต้องการที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ หนูอยากเรียนทางด้านธุรกิจควบคู่ไปด้วย และหนูยังอยากเรียนทางด้านดนตรีค่ะ แล้วก็ยังอยากที่จะเรียนในการจัดอีเวนต์ จัดคอนเสิร์ตไปด้วยค่ะ และหนูยังมีความสุขมาก ๆ ทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับทางด้านดนตรีค่ะ แล้วก็กิจกรรมทางด้านดนตรีที่หนูเคยได้ทำมานะคะ ก็จะเป็นการแต่งเพลง การ cover เพลง และหนูยังสามารถเล่นเปียโนกีตาร์พื้นฐานได้ค่ะ แล้วก็เคยได้รับโอกาสไปร้องเพลงที่สยามบรรทัดทอง บี ที เอส ช่องนนทรีค่ะ ก็จะได้ฝึกการสื่อสารกับชาวต่างชาติ แล้วก็ได้ฝึกการทำงานกับคนจำนวนมากนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปช่วย sound check คอนเสิร์ตของแรปเปอร์นะคะที่ The Blueprints Live House ค่ะ ส่วนทางด้านธุรกิจ หนูเคยขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ แล้วก็เคยช่วยขายขนมกับเพื่อนค่ะ ก็จะได้ฝึกของทางด้านการจัดการ แล้วก็ได้ฝึกพูดคุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็ต้องจัดการกับลูกค้าแต่ละคนค่ะ แล้วก็ยังคิดการเงินนะคะของบริษัทของที่บ้านค่ะ And my goal in the next ten years, I be looking for a job in the entertainment industry, which either could be in the music category, even furthermore being in a band. I want to use the wisdom as well as knowledge that I have gained from my experience or in the college to fulfill my dream. สุดท้ายนี้หนูขอฝากหนูเป็นที่พิจารณาของคณะกรรมการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ